แม้ยานคล้อย ก็ประคองกระกองกอด หอมตรองยอดจุมพิตสิเนหา แม้ล่วงวัยล่วงวันกาลเวลา แม้ไหลย้อยห้อยมาเวลานอน รวยระรินกลิ่นหอมจากซอกแขน กุหลาบแย้มนมแมวแก้วเกสร ยามยกแขนอ่อนไหวใจสะท้อน ก็ระทวยอวยอ่อนดั่งต้องมนต์ โลกชมพูสิเนหาคราได้พัก ก็แข็งขัดตั้งสู้รู้ใจตน เสน่หาท่วมทับจับกมล ถึงร้อยหนพันหนคงไม่พอ